สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้อยากจะมาพูดถึงนะวิกฤตนะที่กำลังจะเกิดขึ้นนะกับตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตโดยรวมทั้งหมดนะซึ่งวิกฤตเหล่านี้นั้นเนี่ยเรียกว่าตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตเป็นต้นมาช่วงประมาณปี สองพันแปด สองพันเก้า นั้นเนี่ย ตลาดคริปโตยังไม่เคยเจอวิกฤตแบบนี้นะครับแล้วก็ ครั้งนี้ก็เรียกว่าเป็นครั้ง ครั้งล่าสุดนะที่คิดว่าตลาดคริปโตเนี่ยน่าจะใกล้เคียงนะครับกับการที่จะเจอวิกฤตในแง่ของ recession เกิดขึ้นด้วยนะครับแล้วก็หลายๆวิกฤตที่เกิดขึ้นตอนนี้นะในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยยังไม่เคยเจอนะครับสำหรับตลาดคริปโตนี้มาพูดคุยกันหน่อยนะว่าวิกฤตเหล่านี้เนี่ยจะส่งผลกระทบยังไงบ้างนะกับตัวตลาดคริปโตนะและก็เป็นจะเป็นโอกาสนะครับหรือว่าเป็นความเสี่ยงกับเรามากน้อยแค่ไหนนะครับก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลข่าวสารเบื้องต้นแล้วก็และก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับก็วันสองวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมานะก็ได้ยินข่าวนะตั้งแต่เรื่องของธนาคารยักษ์ใหญ่นะของสหรัฐของสหรัฐอเมริกานะทั้ง Silvergate และก็ตัว Silicon Valley Bank นะครับก็ล้มลงมาแล้วนะก็ต้องดูกันต่อไปนะว่าสัปดาห์หน้านั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราลองมาดูนะครับตัว ประวัติศาสตร์นะของธนาคารต่างๆที่สหรัฐอเมริกานะครับตัว history ต่างๆนะที่เกิดขึ้นนะครับเรียกว่าในอดีตที่ผ่านมานะสหรัฐอเมริกาก็มีธนาคารค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็หลายๆธนาคารนั้นเนี่ยก็เกิดวิกฤตแบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วนั้นเนี่ยก็มีธนาคารใหญ่ๆนะเข้ามาอุ้มนะเข้ามาซื้อกิจการต่อนะครับจนปัจจุบันนี้นั้นเนี่ยเราจะเห็นนะว่าธนาคารนะที่สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยก็จะมีใหญ่ๆก็จะมีอย่าง Citibank นะ เจ พี Morgan เจ พี Morgan Chase นะครับ Bank of America แล้วก็ Wells Fargo นะซึ่งถ้าดูรูปตั้งแต่ด้านซ้ายมือมาจนถึงขวามือนั้นเนี่ยมันก็ลดน้อยลงเรื่อยๆนะครับ อย่างตัว Silvergate นะหรือแม้แต่ตัว Silicon Valley Bank นั้นเนี่ยผมคิดว่าก็คงนะครับจะมีธนาคารยักษ์ใหญ่นะครับบางเจ้านะครับอาจจะเป็นหนึ่งในนี้ก็ได้นะที่เข้าไปอุ้มซื้อกิจการนะครับของธนาคารสองเจ้านี้ที่ล้มอยู่ตอนนี้ตอนนี้นะครับ ซึ่งอาจจะล้มด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันนะทั้งตัว Silvergate แล้วก็ ตัว Silicon Valley Bank นะครับแต่คิดว่าน่าจะมีนะครับน่าจะมีธนาคารยักษ์ใหญ่บางธนาคารอาจจะเป็นหนึ่งในนี้นะที่เข้าไปซื้อกิจการ ต่อนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะก็เรียกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับกับตัวธนาคารทั้งสองตัวนั้นเนี่ย เอส วี บี นั้นเนี่ยแล้วก็ Silvergate นั้นเนี่ยก็ หลายๆคนก็ประเมินนะว่าคล้ายๆกับช่วงวิกฤตปี สองพั แปด เหมือนกันนะครับที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยจริงๆก็เรียกว่าไม่ได้ส่งผลกระทบนะครับกับ Fundamental นะของตัวคริปโตของตัว Bitcoin Ethereum Cardano Polkadot นะครับตัว Fundamental ของมันเองไม่ได้ส่งผลอะไรนะแต่เรียกว่าเป็นผลทางอ้อมซะมากกว่านะครับที่เกิดขึ้นนะครับที่กระทบนะไปที่ตลาดคริปโตนะ ซึ่งหลายๆคนนะก็ประเมินว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คล้ายๆนะกับช่วงปี สองพันแปด เหมือนกันนะครับตอนปี สองพันแปด นั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นส่งผลกระทบอะไรนะกับตลาดคริปโตนะตอนนั้นก็เรียกว่าเป็น financial crisis เหมือนกันนะครับ ตลาดหุ้นนะ NASDAQ นั้นเนี่ยก็ย่อต่ำลงมานะครับ ตรงนี้นะประมาณสักเกือบ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นั้นเนี่ย ก็เจอวิกฤต ดอท คอม bubble นะซึ่งวิกฤตช่วงนี้เนี่ยอย่างที่ผมพูดไปในคลิปได้หลายคลิปก่อนหน้านี้เหมือนกันนะว่าก็มี pattern นะที่คล้ายๆนะกับตลาดคริปโตเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็เจอตอนนั้นปี สองพัน ประมาณช่วงปี สองพัน นะย่อต่ำลงมา แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ตัว NASDAQ ก็วิ่งขึ้นไปต่อนะครับ หลังจากนั้นก็เจอวิกฤตช่วงปี สองพันแปด นะก็ทำให้ย่อต่ำลงมานะครับซึ่งวิกฤตช่วงนี้เองนั้นเนี่ยซึ่งหลายๆคนนะครับเท่าที่ผมอ่านดูในข่าวเนี่ยก็ประเมินว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนะกับกับธนาคารในสหรัฐอเมริกาตอนนี้นะเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคล้ายกับช่วงวิกฤตปี สองพันแปด เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆดูนะว่าหลังวิกฤตนะที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยตัว NASDAQ นะตัวหุ้นเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยวิ่งขึ้นไปมากแค่ไหนนะ ประมาณสิบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะหรือประมาณ สิบห้า เท่านะจากจุดต่ำสุดตรงนี้นะครับเรียกว่าเกือบจะระยะเวลาสิบกว่าปีกว่านั้นเนี่ย ก็วิ่งขึ้นมาตลอดนะโดยภาพใหญ่ๆนั้นเนี่ยก็วิ่งขึ้นมาตลอดเลยนะครับนั่นก็เป็น โอกาสนะที่ถ้าใครนะใช้วิกฤตตรงนี้เป็นโอกาสในช่วงนั้นเนี่ยก็คงน่าจะ เรียกว่าได้ผลตอบแทนที่เยอะเลยทีเดียวนะเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็วิ่งขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับตัวหุ้น NASDAQ ตอนนั้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้เองนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะก็คล้ายๆกันเหมือนกันนะที่กำลังเกิดขึ้นนะกับตลาดคริปโตอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็หลังจากที่ ตลาดหลังจากที่ธนาคารนะสองธนาคารใหญ่นั้นเนี่ยล้มลงไปนะครับ ก็ลองมาดูนะตัว Fund Fed Rate นะที่ธนาคารประเมินนะครับก็ค่อนข้างประเมินเอ่อ pattern ค่อนข้างแปลกๆเหมือนกันนะผมดูนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้นะมีการที่จะประเมินว่ามีจะมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ คงดอกเบี้ยไว้นะที่ตั้งแต่ช่วงประมาณกลางปีนี้นะจนไปถึงต้นปีหน้านะแต่ว่าถ้าเกิดดู ข้อมูลที่ตลาดประเมินตอนนี้นั้นเนี่ย เอ่อเรียกว่าดูแหว่งๆไงก็ไม่รู้นะครับวันที่ยี่สิบสองเดือนสามนี้นั้นเนี่ยที่จะมีการประชุมเฟดนั้นเนี่ยมีการประเมินนะว่าจะขึ้นอีกประมาณ ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ประเมินว่าจะขึ้นประมาณ ศูน จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้นะ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ประเมินว่าจะขึ้นประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็วิ่งขึ้นไปนะครับถึงประมาณ ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค้างไว้ประมาณสักสองเดือนนะครับแล้วก็ลดต่ำลงมานะแล้วก็ จากเดือนเก้านะครับไปที่เดือนสิบในการประชุมเดือนเก้านะครับแล้วก็ในการประชุมที่เดือนสิบเอ็ดนั้นเนี่ยมีการประเมินนะว่าดอกเบี้ยนะครับจะวิ่งขึ้นไปถึงประมาณ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถือว่าเป็นการประเมินที่เยอะเหมือนกันนะถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะค่อนข้างที่จะเกี่ยวข้องนะกับตัว Bitcoin เหมือนกันนะเพราะว่าอย่างที่โชว์ข้อมูลให้เพื่อนๆเห็นมาก่อนหน้านี้ว่า Bitcoin เนี่ยค่อนข้างจะมี reaction นะครับถ้าเกิดเราดูข้อมูลนะตามข้อมูลทางสถิตินะครับกับตัว Fund Fed Rate นะครับซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตเห็นนะก็จะสังเกตเห็นนะว่า ในช่วงนะครับที่เฟดนั้นเนี่ยมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ Bitcoin นั้นเนี่ยจะ มีการย่อต่ำลงมานะครับจะสังเกตว่าช่วงนี้นะที่มีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ Bitcoin จะย่อต่ำลงมานะครับแล้วก็ช่วงที่ค้างไว้นั้นเนี่ย Bitcoin นะจะวิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ช่วงนะครับที่มีการลดดอกเบี้ยลงมานั้นเนี่ย Bitcoin เนี่ยจะย่อต่ำลงมานะเพราะว่าหนึ่งในการลดดอกเบี้ยเนี่ยแน่นอนนะครับก็ จะต้องเกิดวิกฤตอะไรสักอย่างเกิดขึ้นนะเฟดนะถึงจะยอมที่จะลดดอกเบี้ยลงมานะครับแล้วก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วงปี สองพันสิบเก้า นะช่วงนั้นผมจำได้ว่ายังไม่เกิด recession นะบาง bear market บางทีก็ไม่ได้ต้องมี recession เสมอไปนะครั้งนี้ก็เหมือนกันนะ ก็มีการลดดอกเบี้ยลงมานะครับแต่ก็มาเจอ recession เล็กๆนะในช่วงประมาณเดือนมีนาปี สองพันยี่สิบ นะเพราะช่วงนั้น เจอโควิดขึ้นมานะครับ แล้วก็หลังแล้วก็ช่วงนะที่เฟดนะมีการคงดอกเบี้ยไว้ที่ประมาณสัก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยแล้วก็แล้วก็มีการทำ คิว อี นั้นเนี่ย Bitcoin ก็เป็นช่วงที่ขาขึ้นเหมือนกันนะครับช่วงนี้นะเป็นช่วงขาขึ้นในช่วงที่เฟดนะมีการลดดอกเบี้ยลงนะครับแล้วก็ถ้ามีการขึ้นดอกเบี้ยนะ ก็ตัว Bitcoin ก็ย่อต่ำลงมานะแล้วก็ครั้งนี้นะเนี่ยมีการทั้งขึ้นดอกเบี้ยด้วยนะแล้วก็มีการลดสภาพคล่องด้วยนะครับมีการทำ คิว ที ด้วยนะครับนั่นก็เป็นความเชื่อมโยงนะที่ของการขึ้นหรือลดดอกเบี้ยนะครับกับ กับตัว Bitcoin นะครับ ว่ามี Bitcoin เนี่ยมี reaction ยังไงบ้างนะกับตัวการขึ้นลงของตัว Fed นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับข้อมูลกันหน่อยนะครับว่า ถ้าเทียบข้อมูลในอดีตนะของตัว Bitcoin เนี่ยเราอาจจะมองได้ว่าตอนนี้อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วนะครับหรือว่าอาจจะอยู่ในจุดที่ ยังต่ำ ยังจะต่ำลงไปได้อีกนะครับถ้าเกิดเราลองเทียบข้อมูลในอดีตนะครับบาง indicator หรือว่าบาง pattern นั้นเนี่ยก็ มองได้นะว่าตอนนี้เราอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วนะแต่ว่าบางข้อมูลนั้นเนี่ยก็มองได้ว่าเราอาจจะยังต่ำลงไปได้กว่านี้นะครับเบื้องต้นผมอยากจะแชร์ข้อมูลตรงนี้ก่อนนะว่า ตัว Bitcoin นะเทียบนะกับเส้นตัว moving average นะครับเส้น ห้าสิบ weekly moving average เส้นสีขาวตรงนี้นะครับแล้วก็เส้น หนึ่งร้อย weekly moving average นะเส้นสีแดงตรงนี้นะครับแล้วก็เส้น สองร้อย weekly moving average เส้นสีเหลืองตอนตรงนี้นะครับจะสังเกตเห็นนะว่าในช่วงนะที่เป็น bear market นั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งนะที่เราจะเห็นนะอย่างเช่น bear market ในช่วงปี สองพันสิบแปด ครับเกี่ยวกับปี สองพันสิบเก้า เนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือว่า Bitcoin เนี่ยจะย่อต่ำลงมากว่ากว่าเส้น ห้าสิบ weekly moving average ตรงนี้นะครับ จะแล้วก็จะย่อต่ำลงมากว่าเส้น หนึ่งร้อย weekly moving average นะครับแล้วก็จะมาแตะที่เส้น สองร้อย weekly moving average นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะ ประเมินได้ว่าอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วนะก่อนที่จะวิ่งขึ้นไปนะอันนี้จะเทียบช่วง bear market ปี สองพันสิบแปด ปี สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็ช่วง bear market ปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า เนี่ยก็ pattern คล้ายๆกันนะว่าตัว Bitcoin นะก็ย่อต่ำลงมากว่าเส้น ห้าสิบ weekly moving average นะครับ ย่อต่ำลงมากว่าเส้น หนึ่งร้อย weekly moving average นะครับแล้วก็ย่อต่ำลงมาแตะนะครับที่เส้น สองร้อย weekly moving average ตรงนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่า pattern นะช่วง bear market ตรงนี้นั้นเนี่ยในช่วงที่มันแตะเส้นสีเหลืองตรงนี้เนี่ยก็เป็นประเมินได้ระดับหนึ่งนะว่าอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วนะทีนี้เราลองมาดูนะช่วง bear market ตรงนี้นะครับเรียกว่ามันย่อต่ำลงมานะกว่าเส้น ห้าสิบ weekly moving average นะครับแล้วก็ย่อต่ำลงมากว่าเส้นสองร้อยเอ่อหนึ่งร้อย weekly moving average นะครับแล้วก็แตะที่เส้น สองร้อย weekly moving average นะครับครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่แตะอย่างเดียวนะแต่ราคาอยู่ต่ำนะครับกว่าเส้นสีเหลืองนะครับเส้น สองร้อย weekly moving average ด้วยซ้ำนะครับซึ่งถ้าเรา เทียบข้อมูลในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดมากๆแล้วนะเพราะครั้งนี้เนี่ยนอกจากจะแตะที่เส้น สองร้อย weekly moving average แล้วนะยังต่ำกว่าเส้น สองร้อย weekly moving average ด้วยเหมือนกันนะครับดังนั้นก็เป็นข้อมูลนะถ้าเราจะมองในแง่ที่ว่า Bitcoin อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วนะครับแต่นี้มีข้อมูลอีกตัวหนึ่งนะที่ผมอยากจะลองเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าในช่วง bear market นั้นเนี่ยมันมีความมันมี reaction ยังไงบ้างนะกับตัวของตัว Bitcoin นะครับถ้าเราจะดูนะในช่วง bear market นะช่วงประมาณปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผมจะเอาตัวเส้น ห้าสิบ weekly moving average ออกไปนะครับ ในช่วง bear market ช่วงแรกเลยนะปี สองพันสิบเอ็ด นั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าจุดที่ต่ำที่สุดนะครับ มันจะแตะนะที่เส้นสีแดงตรงนี้นะก็คือเส้น หนึ่งร้อย weekly moving average นะครับ นั่นก็คือแสดงให้เห็นว่าอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนะครับ พอช่วง bear market นะในช่วงปี สองพันสิบห้า นั้นเนี่ย Bitcoin นั้นเนี่ยแตะที่เส้น สองร้อย weekly moving average นะครับแล้วก็มีไส้เทียนนะมาแตะที่เส้น สามร้อย weekly moving average เส้นสีม่วงตรงนี้ด้วยนะก็นี่ก็คือช่วง bear market ปี สองพันสิบห้า นะครับปี สองพันสิบแปด นะ Bitcoin นะแตะนะที่เส้น สองร้อย เอ่อ weekly moving average นะครับแล้วก็มาแตะนะที่เส้น สามร้อย weekly moving average นะครับคือเหมือนกับแตะเส้นค่าเฉลี่ยนะครับของราคา Bitcoin เนี่ยต่ำลงไปเรื่อยๆนะในช่วงแต่ละ bear market นะครับครั้งนี้เองนะเนี่ย Bitcoin นะ เข้ามาแตะที่เส้น สามร้อย weekly moving average นะครับ ดังนั้นไม่แน่ใจว่าจะเข้ามาแตะเส้นสีเขียวตรงนี้หรือเปล่านะก็คือเป็นเส้น สี่ร้อย weekly moving average นะใน time frame ที่เป็นตัว weekly นะครับซึ่งราคาตอนนี้ถ้าอยู่ในเส้น สี่ร้อย weekly moving average แล้วเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ เอ่อ หมื่นสี่พัน นะครับเหรียญสหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันยังไม่แตะตรงนี้นะเนี่ยเส้นตรงนี้ก็น่าจะวิ่งขึ้นไปด้วยนะอาจจะอยู่ที่ประมาณเอ่อขึ้นไปที่ประมาณ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน ตรงนี้นะครับนั่นก็เป็น pattern นะที่เป็นอีก pattern หนึ่งนะเป็นข้อมูลทางสถิติตัวหนึ่งนะที่มองว่าเอ่อ Bitcoin นั้นเนี่ยยัง มีโอกาสนะที่จะย่อต่ำลงไปได้อีกนะครับแล้วก็ อีกข้อมูลหนึ่งนะที่ผมเทียบให้เพื่อนดูก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของเทียบนะกับช่วง dot com bubble เหมือนกันนะว่า Bitcoin เนี่ยก็มีโอกาสนะที่จะ ย่อต่ำลงไปอีกนะครับถ้าทำ pattern นะเหมือนกับช่วง dot com bubble นะในช่วงประมาณปี สองพัน นะครับเทียบกับตัวตลาดหุ้นนะตัว NASDAQ นะครับ นั่นก็เป็นถ้าเรามองนะว่ามันจะร่วงต่ำลงไปได้อีกนะครับก็สามารถมองได้นะถ้าเกิดเทียบกับข้อมูลตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราดูอีกข้อมูลหนึ่งนะในช่วงแต่ละ bear market นะเนี่ยว่า Bitcoin เนี่ยมันทำ pattern ยังไงบ้างนะครับถ้าเราจะดูนะในช่วง bear market ปี สองพันสิบห้า นะครับจะสังเกตเห็นนะว่า Bitcoin เนี่ยก่อนที่มันจะ เอ่อเรียกว่าก่อนที่มันจะวิ่งขึ้นไปนั้นเนี่ย มันมี pattern นะครับที่เป็นลักษณะที่เป็น ลักษณะที่เป็นทำ double bottom เหมือนกันนะจะสังเกตว่าช่วงนี้นะแตะที่ double bottom สองครั้งนะครับ ก่อนที่จะวิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ช่วงนะ bear market ปี สองพันสิบแปด นะครับเรียกว่าทำ low ที่สูงขึ้นนะครับทำ high low นะในช่วงนี้นะครับ ก่อนที่จะเป็นจุดที่ต่ำที่สุดนะแล้วก็ก่อนที่จะ วิ่งขึ้นไปนะครับครั้งนี้เองต้องมาดูว่าตอนนี้เราอยู่ใน low ตรงนี้แล้วนะราคาต่ำสุดที่ Bitcoin เคยทำตรงนี้เนี่ยประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับในช่วงประมาณเอ่อน่าจะประมาณสักปลาย ปีนะปี สองพันยี่สิบสอง นะต่ำที่สุดก็คือประมาณ หมื่นห้าพัน นะก็ต้องมาดูว่า pattern นั้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนสองครั้งนี้ หรือเปล่านะครับจะทำ lower เอ่อทำตัว double bottom เหมือนช่วง bear market ปี สองพันสิบห้า หรือเปล่านะครับหรือว่าจะทำ higher low นะมี low ที่สูงขึ้นไปหรือเปล่านะครับก็ต้องมาดูข้อมูลตรงนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราดูข้อมูลนะเทียบนะกับตัว อาร์ เอส ไอ นะครับตรงนี้ก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะครับที่ ลองเอาพิจารณาดูนะว่าเราอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วหรือยังนะครับ ถ้าเกิดเราดูใน time frame ที่เป็น monthly นะครับหนึ่งแท่งเทียนเท่ากับหนึ่งเดือนนะแล้วก็เทียบกับตัว indicator ตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ เรามาดูกันหน่อยว่าถ้าดูเทียบนะกับ indicator ตัวนี้นั้นเนี่ย Bitcoin เนี่ยอยู่ในจุดที่ ต่ำที่สุดแล้วหรือยังนะครับหรือว่าจะสามารถที่จะ ลงย่อต่ำลงไปได้อีกนะครับถ้าเกิดเราดูนะเทียบกับ อาร์ เอส ไอ นะใน time frame ที่เป็น monthly นั้นเนี่ย ผมจะลอง ขีดเส้นนะครับ trend line นะจากจุด top ตรงนี้นะครับแล้วก็จุด bottom นะของตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ ก็จะสังเกตเห็นนะว่าในช่วงนะที่ อาร์ เอส ไอ นะเนี่ย <coughs> แตะเส้น trend line เส้นข้างล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดนะที่ บิตประเมินได้นะว่า Bitcoin เนี่ยอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วนะจะสังเกตเห็นว่าช่วงนี้นะ เดือนปี สองพันสิบเอ็ด นะก็อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดเหมือนกันนะในช่วง bear market ตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับที่ตัว อาร์ เอส ไอ แตะเส้น trend line เส้นข้างล่างเนี่ยตรงนี้ก็อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนะครับ ครั้งนี้เองเหมือนกันนะก็เรียกว่าแตะนะครับที่ เส้น trend line ตรงนี้นะครับก็ Bitcoin ก็อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนะครับถ้าเกิดดูตามข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็ประเมินได้ ระดับหนึ่งเหมือนกันนะว่า Bitcoin ที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ยอยู่ในจุดที่ ต่ำที่สุดแล้วนะดังนั้นก็แล้วแต่นะแล้วแต่มุมมองในการ มองแต่ละ indicator บางคนนะมองว่าตอนที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ยอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วนะ บางคนก็มองว่ายังต่ำลงไปได้อีกนะครับแล้วแต่มุมมองนะแต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยก็มองเรื่องของ macro economic ประกอบด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรียกว่าสภาพคล่องไม่มีนะครับ ไม่มีการทำ คิว อี นะครับมีการลดสภาพคล่องลงนะแล้วก็ตัว มีการขึ้นดอกเบี้ยด้วยนะครับ ผมคิดว่าถ้า macro economic ยังเป็นแบบนี้เนี่ยก็น่าจะ มีความเป็นไปได้นะครับว่า Bitcoin อาจจะย่อต่ำลงไปอีกนะครับก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแต่ได้ข่าวมาเหมือนกันนะครับว่าหลังจากที่มีการล้มนะของแบงก์ตัว Silvergate แล้วก็ Silicon Valley Bank นั้นเนี่ย เข้าใจว่าเฟดนะครับวันจันทร์จะมีการประชุมนะครับด้วยเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องมาดูว่าทางโจโรมพาวเนี่ยจะมีผลการประชุมประชุมนะของเฟดนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ <coughs> โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ